ครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ตอนเช้าครับ นี่ครับงานแปลงที่ถมเมื่อวานนี่เนาะ ไม่เลี้ยวครับ เอาเป็นลูกรังอย่างเดียวเลยครับผมนะ พอดียกบ้านครับ พอดีป๋าเบิ่มโทรมาเมื่อกี้บอกว่าให้จอดรอก่อน นะ อย่าเพิ่งเทครับนะรอป๋าเบิ่มก่อน ยังไล่ดินให้มันเสมอมานี่ เดี๋ยวก็ขอบมัน ก็เสื้อที่ใหม่ครับตรงนี้เนาะ ของที่แกตาแกมาถมให้ลูก ลูกแกซื้อที่ ถมยกบ้านครับ แล้วจอดรอถ้าแกแมคโครแป๊บนึงรอป๋าเบิ่มครับนะ ป๋าเบิ่มบอกให้จอดรอ เดี๋ยวจะสั่งงานอีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไงเนาะ ลูกรังถมมันแน่นเลยนะครับผมเพราะว่า ฝนตกมานี่สบายเลยนี่ นะ ถ้าหนาฝนตกมานี่ ช่างเขาเอาของมาลงเนี่ยสบายเลยครับนะ เข้าได้สะดวกสบายเลย เมื่อวานนี่จักเที่ยวดูนี่หลายเที่ยวอยู่ผมว่า ตรงนี้เป็นโถ ทำทางข้าม ทำได้เลย รอป๋าแป๊บนึงป๋าให้รอ ป๋าโทรมาบอกว่าอย่าเพิ่งลง จักแกบอกว่าให้รอเดี๋ยวกำลังมา